เกมแนว Battle Royale กลายเป็นแนวเกมยอดฮิตในช่วงที่ผ่านมานี้ และเกมที่ได้รับความนิยมใน Android พร้อมยอดดาวน์โหลดที่สูงมาก แถมยังติดอันดับเกมที่มีรายได้สูงสุดใน Google Play อยู่เสมอ ก็คือ Free Fire เกมที่จะให้คุณกระโดดร่มลงบนเกาะร้าง วิ่งหาอาวุธเพื่อเอาชีวิตรอดและคว้าชัยเพียงหนึ่งเดียว จากผู้เล่น 50 คนที่มีเป้าหมายในชัยชนะเดียวกันครับ ตัวเกมมีระบบอำนวยความสะดวกในการเล็ง เช่น ระบบช่วยยิงทำให้เล่นง่ายมากอีกทั้งระบบการเล่นยังไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีระบบการแต่งตัวหรือแฟชั่นที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้แต่งตัวแบบจัดเต็มและโดดเด่นที่สุด ตั้งแต่เสื้อผ้าทรงผมไปถึงอาวุธปืนเลยทีเดียว และเสื้อผ้าเหล่านี้ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมมาให้คุณได้ใช้งานกันอยู่เรื่อยๆเลยด้วยครับ Genshin Impact เป็นเกมมือถือคุณภาพสูงที่กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในเวลาสั้นๆ ตัวเกมมาในรูปแบบเกม Open World ด้วยแผนที่ขนาดใหญ่และความหลากหลายทางภูมิประเทศจะทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับเกมนี้จนลืมเวลาไปเลย ซึ่งคุณจะได้รับบทให้จัดทีม 4 คนออกไปผจญภัยในโลกที่ชื่อว่าเตวะที่มีกิจกรรมต่างๆให้คุณได้เลือกทำมากมาย ภายในเกมคุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นทำ quest เพื่อติดตามเรื่องราวภายในโลกแห่งนี้ หรือจะวิ่งเล่นไล่เก็บผักผลไม้เอามาทำอาหารไว้ใช้ยามต่อสู้ก็สนุกไม่แพ้กันครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้งบนสมาร์ทโฟน PC และ PS4 ได้ด้วยจึงสะดวกมากๆเลยอีกทั้งภายในเกมยังมี dungeon ที่คุณสามารถตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนเพื่อช่วยกันต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยครับ เกมนี้ผู้เล่นจะต้องช่วยกันหาตัวคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่ม โดยใช้ทักษะการสืบสวนใช้ไหวพริบในการจับสังเกตและจับโกหกคนอื่น พร้อมทั้งยังต้องทำภารกิจเพื่อพาทีมไปสู่ชัยชนะ ตัวเกมรองรับผู้เล่น 4-10 คน โดยจะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนร้ายยกเว้นตัวคนร้ายเอง สำหรับผู้ร้ายมีหน้าที่ฆ่าทุกคนบนยานให้แนบเนียนที่สุด และโกหกในการประชุมเพื่อเอาตัวรอดให้ตลอดทั้งเกมให้ได้ครับ ด้วยระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายและมีจุดเด่นในการลับกัน ทำให้เกมเป็นที่นิยมอย่างมาก แถมยังสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกับเพื่อนที่เล่นบน PC ได้อีกด้วย ในปัจจุบันเกมยังคงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมถึงมีระบบอาชีพและโหมดใหม่ๆมาให้ได้เล่นกันอย่างต่อเนื่องเป็นปาร์ตี้เกมบนมือถือที่เรียกได้ว่าเป็นเกมทำลายมิตรภาพเกมหนึ่งเลยครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักเกมแนว MOBA ยอดนิยมบนสมาร์ทโฟนอย่าง ROV หรือ Arena of Valor ที่ให้คุณได้รวมตัวกับเพื่อน 5 คนแล้วเลือกฮีโร่ที่ไม่ซ้ำกันเพื่อนำไปแข่งกับทีมศัตรู โดยมีจุดมุ่งหมายคือการบุกตีป้อมของฝั่งตรงข้ามให้แตก ซึ่งตัวเกมได้รับการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอและได้เพิ่มฮีโร่ตัวใหม่ๆเข้ามาให้ได้ใช้กัน ทำให้ในปัจจุบันฮีโร่มีให้เลือกมากกว่า 100 ตัวแล้ว นอกจากนี้ยังมี skin ให้ผู้เล่นได้แต่งตัวละครให้โดดเด่น แถมยังมีระบบ rune ที่เปิดให้ผู้เล่นได้ปรับแต่งความสามารถของฮีโร่ให้เหมาะกับวิธีการเล่นของคุณอีกด้วย ตัวละครแต่ละตัวจะมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง เช่นตัวแท้งจะมีหน้าที่ปกป้องเพื่อนๆตัว carry จะสร้างความเสียหายต่อป้อมได้มากที่สุด เป็นต้น ลองมองหาตัวละครที่ถนัดและร่วมทีมกับเพื่อนเพื่อเอาชนะศัตรูไปด้วยกันครับ Minecraft เป็นเกมที่ได้รับความนิยมไปทั่วทั้งโลกในเวอร์ชั่น PC ก่อนจะถูก port มาลงบนสมาร์ทโฟนให้คุณได้สร้างโลกแห่งจินตนาการได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเกมที่เป็นแนว sandbox ทำให้คุณสามารถสร้างของได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามฝันของคุณ เปรียบเทียบได้เหมือนกับการต่อเลโก้ เกมนี้อาจจะไม่ได้มีระบบการต่อสู้ที่อลังการเหมือนเกมอื่นๆ แต่ในเรื่องของการใช้ความคิดน่าจะไม่แพ้เกมไหนเลยครับ ตัวเกมให้อิสระผู้เล่นในการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาได้แบบไม่มีขีดจำกัด ทำให้มีผู้เล่นได้ลองสร้างสถานที่จริงขึ้นมาในเกม Minecraft ตั้งแต่พระบรมมหาราชวังไปจนถึงโรงเรียนฮอกวอตส์ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปวิ่งเล่นหรือไปเที่ยวดูได้ เป็นเกมที่เหมาะกับกลุ่มผู้เล่นเพศทุกวัย และยังเป็นเกมที่ช่วยส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ให้แก่เด็กๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด